ที่เป็นใหญ่ เลือกถูกเลย นี่
เออรู้แล้วว่ามันทำยังไงบัด เราเปิดดูได้เลยใช่ไหมนี่
ใช่
และ เวลาเปิดดูมันจะอยู่ตรงไหน
มันก็จะแบบว่าอยู่ใน วิดีโอ
วิดีโออ๋อ
ทำที่หนูเอาให้ดูวีระดูที่หนูถ่ายวีดีโอแบบตัดต่อนะที่หนูทำแล้วหนูตัดต่อนะ ทำมันแบบมันต่อกันโอเค
เดี๋ยวสิเฮ็ดรถไถนี่
โอ้ เออคือได้เวลาผู้ใดเฮ็ดนี่
อืม
ของไผนี่
จักมันดูอยู่ใน YouTube
แต่ว่าถ้าพูดนะมันก็จะได้ยินเข้ามาในเครื่องด้วยนะ
หืม
ถ้าพูดนะมันต้องเงียบๆไปเลย
อืม
แต่ว่าถ้าคนทำวิดีโอนะเขาพูดได้
บ่ได้เสียหลายได้อนี่เนาะ
โอ้ล้อนี่เอาเครื่องมอไซค์เก่ามาใส่ก็ได้นะ
อืม
อันนี้เอาเครื่องมอไซค์เก่าใส่ก็ได้
ล้อมอไซค์นี่ อันที่โครงรถไถอันที่เดินตามนี่แหละนี่นะ
ก็นั่นแหละ
เออ
เอาเชื่อมเอาเหรอ
โอ้ สิเฮ็ดปีนี้ละ วางเวกจักหน่อยก็ซื้อแล้วนี่
เฮ็ดไปใช้แบบนี้
ฮะ
เฮ็ดออกไปพัดไปใช้แบบนี้
ไปไถนาเลย
มันใช้ได้บ่
ได้นี่นะ
อีก3 นาที
นี่หางไถมันก็อยู่ในบ่อนใส่ผ่านนะ
โอ้ยเปลี่ยนแล้ว เละละลำจอม นี่แล้วคนไม่เห็นแล้ว เฮ้ย เซ็ง
หมด
อย่าเอาเครื่องคอมมาตอนมาให้แม่เครื่องหนึ่งแม่จะเปิดสองเครื่องเครื่องแม่ไว้ไว้ได้ เป็นแปด แม่จะไปซื้อคอมใหม่จริงๆโอ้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  มันรับไวไฟไม่ได้หรอก นี่หนูก็ใช้ไวไฟไม่ได้ลูก แต่แม่ไปซ่อมเครื่องให้หนูได้ไหม เอามาหอมก่อนถ้าไม่งั้นจะไม่ให้ จะได้เหรอ แล้วแม่จะให้หนูเลย จะให้อยู่บ้านเลย คือผมจะแกะให้ แม่ไม่ให้
จะจบแล้ว อีกนิดเดียว
เซ็ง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 
อยากไปกดรักแล้วนะ
นะ
อยากกดรัก
เห็นไหมในตอนนะ ปักมัน